จากความเดิมในตอนที่แล้วของบ้านรักไทย ต่อด้วย เกิดลูกเกิดหลานออกมา แล้วที่ อพยพตามมาข้างหลังก็ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ กลายเป็นหมู่บ้านเริ่มใหญ่ขึ้น เริ่มพัฒนา ถิ่นที่อยู่อาศัย แล้วต่อมาอีกไม่นานนะครับ นักท่องเที่ยว ต่างจังหวัดหลายๆจังหวัด ซึ่งได้ท่องเที่ยวไป จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วได้ขึ้นไป เห็นหมู่บ้านนี้ ซึ่งคล้ายกับ หมู่บ้านในเมืองจีนนะครับ ก็เลยพากันไปเที่ยว จนนำความเจริญไปถึงหมู่บ้านรักไทยนี่แหละครับ เมื่อนักท่องเที่ยวเข้าไป เที่ยวเยอะแยะมากมาย ไปจับจ่ายใช้สอย ทำให้หมู่บ้านรักไทย มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ได้พัฒนามาเป็นเมืองท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ นักท่องเที่ยว ที่จะเดินทางไปหมู่บ้านรักไทยนี่นะครับ จะเดินทางไปกับรถยนต์ก็ได้นะครับ